ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนคนที่ไปลงทะเบียน แล้วก็ตัวเลขยอดหนี้สินที่ประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียน นายกเองก็บอกว่าก็รู้อยู่นะคะว่าปัญหาเนี้ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็ยืนยันว่าจะให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็จะเร่งแก้ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบให้ประชาชนในระยะยาว คือท่านนายกหมายถึงว่าจะต้องหมดไปไม่ใช่แค่แก้ตอนนี้แล้วเดี๋ยวไปกู้ใหม่
ไม่ใช่แค่สร้างภาพท่านใช้คำนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะ ค่ะ โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานนะคะ ว่าในระหว่างที่ท่านนายกได้นำคณะรัฐมนตรีเนี่ยไปประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดหนองบัวลำพู ท่านนายกก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าหลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านบอกว่าไม่มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องหนักที่สุดเลย เพราะว่าท่านไม่ได้เจาะจง ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดเนี่ยท่านบอกว่าตั้งแต่ลงพื้นที่มาก็เห็นปัญหานี้เนี่ยว่าเป็นเรื่องใหญ่ ขณะเดียวกันเรื่องของหนี้สินแล้วก็หนี้นอกระบบก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน เรื่องรายได้ของประชาชนต่อหัวอันนี้ก็สำคัญค่ะ เช่นเดียวกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่น เรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาราคาพืชผล แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่อง ปัญหาใหญ่หมดเลย ท่านนายกก็เลยบอกว่าบอกไม่ได้หรอกว่าอันไหนใหญ่กว่ากัน เพราะว่าสำคัญทุกเรื่อง
อืม ครับ
พอไปถามย้ำนะคะว่าการที่มานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยพอมาเจอปัญหามากมายขนาดนี้ท่านท่านนายกตกใจหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านนายกคิดนะคะ นายกก็บอกว่าก็ตกใจ บางเรื่องก็แปลกใจ แล้วก็เศร้าใจก็มีเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของหนี้นอกระบบที่คิดว่ามีเยอะแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ตั้งแต่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนมา หนึ่ง วันนะคะคุณผู้ชมยอดหนี้เนี่ยพุ่งสูงมากกว่า เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งท่านคิดว่าตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวต้องไปไกลกว่านี้อีก และประชาชนอีกหลายพื้นที่ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ทราบข่าวสารอย่างชัดเจน วิธีการลงทะเบียน เดี๋ยวจะมีการเปิด Kick Off นะคะ อย่างเป็นทางการคือ แปด ธันวาคมนี้สัปดาห์หน้าค่ะ จะมีการเชิญนายอำเภอ แล้วก็ผู้กำกับสถานีตำรวจทุกพื้นที่มาร่วมประชุมกันที่ Impact เมืองทองธานี เพื่อเป็นการรับทราบนโยบาย แล้วก็ให้ลงพื้นที่ไปนำจำนวนผู้ที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยขึ้นมาเจรจากันค่ะ
ส่วนในกรณีที่มีเจ้าหนี้บางรายโอดครวญอยากให้รัฐบาลมาช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ให้นั้นนะครับ หลังเจอลูกหนี้อาศัยโครงการนี้เนี่ยชิงไม่จ่ายเงินซะอย่างนั้นนะครับ ท่านนายกก็บอกว่าก็ต้องเอาตัวเลขเนี่ยมาดูกัน
อืม
เพราะว่ามีหลักฐานอยู่แล้วทุกอย่างต้องดูไปว่ามันเป็นไปตามกฎหมายยังไง แต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต้องดูให้ดี และต้องไม่เกินอัตราสูงสุดที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ หากเกินก็ถือว่าผิดกฎหมายซึ่งเรื่องที่พูดมาทั้งหมดนี้จะต้องมานั่งพูดคุยกัน และก็ดูในรายละเอียดทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะว่ารัฐบาลอยากให้ปัญหาทั้งหมดนี้หมดไปจริงๆ ไม่ใช่ทำเพื่อแค่สร้างภาพอย่างเดียว โอ้โห อันนี้คำนี้ก็ท่านออกมาชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหนี้นอกระบบต้องหมดไป ไม่ใช่หมดไปแค่ครู่เดียว และเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ ไปฟังเสียงท่านนายกพูดถึงประเด็นนี้กันครับ
ไม่มันไม่อยู่ไหนไหนสุดครับมีมีทุกๆเรื่องครับยาเสพติดก็หนักถ้าเกิด ถ้าผู้สื่อข่าวลงพื้นที่มาทุกพื้นที่กลับมาเนี่ยเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องหนี้สินโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเรื่องเรื่องหนี้นอกระบบเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องรายได้นะต่อบุคคลก็เป็นเรื่องใหญ่ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจะเข้าสู่ high season แล้ว นะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่เรื่องปัญหาเรื่องราคาพืชผลอะไรเรื่องเป็นปัญหาใหญ่ทั้งนั้นนะครับไม่มีไม่มีอะไรใหญ่ใหญ่กว่าอะไรครับ
ถ้าถ้า ถ้าเทียบกับก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้เนี่ยมาเป็นนายกเนี่ยคิดว่าตกใจไหมคะกับปัญหาที่มันมีมากขนาดนี้
บางเรื่องก็ก็มีก็ไปในทิศทางที่แปลกใจที่เศร้าใจนะครับว่ามีเยอะขึ้นกว่าเดิมแต่ปัญหายาเสพติดนี่ก็ทราบดีอยู่แล้วเป็นเรื่องใหญ่ครับแต่ปัญหานี้นอกระบบนี่ก็ก็ นึกว่าจะมีเยอะแต่ไม่ไม่ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้
หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าแล้วจะมี limit ของการรับลงทะเบียนจำนวนหนี้เนี่ยเท่าไหร่ ท่านนายกบอกว่าไม่ได้ตั้งเป้าของจำนวนหนี้นอกระบบที่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดให้ลงทะเบียนไม่กี่วันเอง ก็คงต้องรอให้ kick off ก่อน ส่วนจะต้องมีการ เค พี ไอ ในแต่ละพื้นที่หรือเปล่า นายกบอกว่าเดี๋ยวต้องให้เกียรติหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทราบขนาดของปัญหาว่าใหญ่มากน้อยแค่ไหนค่ะ